พบกับนิตยสารคอหุ้น Power Time Magazine ทันเหตุการณ์ข่าวการเงินการลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
TQR ประกอบธุรกิจนายหน้าประกันภัยต่อนะครับ โดยเราให้บริการจัดหาสัญญาประกันภัยต่ออย่างครบวงจรนะครับ ตั้งแต่การให้คำปรึกษาคำแนะนำให้แก่บริษัทประกันภัยเพื่อจัดหาสัญญาประกันภัยต่อที่เหมาะสม โดยบริษัทนะครับจะทำหน้าที่พิจารณาองค์ประกอบของสัญญาประกันภัยต่อที่สำคัญ เช่นคำเสนอขอประกันภัยต่อประเภทของงานเงื่อนไขประกันภัยต่อในทุกๆรูปแบบข้อกำหนดอื่นที่เกี่ยวข้อง เพื่อหาสิ่งที่ดีที่สุดให้กับคู่ค้าของบริษัท นอกจากนั้นเรายังร่วมกับบริษัทประกันภัยในการวิเคราะห์และพัฒนาประกันภัยรูปแบบใหม่ๆตลอดจนให้คำปรึกษานะครับในรูปแบบของผลิตภัณฑ์ประกันภัยต่างประเทศและนำมาประยุกต์สอดคล้องให้ใช้ได้ดีกับธุรกิจประกันภัยของเราสามารถที่จะตกลงทำสัญญาประกันภัยต่อได้อย่างมีประสิทธิภาพเพื่อความแข็งแกร่งและลดความเสี่ยงทางธุรกิจให้กับคู่ค้าทำให้สามารถบรรลุวัตถุประสงค์ในการทำประกันภัยต่อได้อย่างสูงสำหรับเงินที่ได้จากการระดมทุนครั้งนี้นะบริษัทจะนำไปใช้ในการลงทุนพัฒนาระบบเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อส่งเสริมประสิทธิภาพในการให้บริการการลงทุนพัฒนาแบบจำลองทางการเงินหรือเราเรียกว่า financial modeling นะครับสำหรับธุรกิจการประกันภัยรวมทั้งใช้เป็นเงินลงทุนอื่นๆที่เกี่ยวข้องกันซึ่งการจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ mai ครั้งนี้จะช่วยเพิ่มศักยภาพฐานทุนทำให้ TQR สามารถขยายธุรกิจได้อย่างเติบโตได้ดีในอนาคตในฐานะตัวแทนของบริษัทผู้บริหารและพนักงานทุกท่านมีความตั้งใจและมุ่งมั่นที่จะนำพา TQR ครับให้มีความเจริญก้าวหน้าต่อไปเพื่อสร้างความมั่นคงอย่างยั่งยืนให้กับบริษัทและผู้ถือหุ้นของบริษัททุกท่าน
บริษัท J Capital Advisory ในฐานะที่ปรึกษาทางการเงินในการนำหลักทรัพย์ของ TQR เข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ mai นะตลอดระยะเวลาที่เราได้ทำงานร่วมกันนะคะทั้งกับท่านผู้บริหารรับความร่วมมือในการเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ในในการเตรียมความพร้อมในการเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ในวันนี้ TQR นั้นมีความพร้อมในการเข้าจดทะเบียนสำหรับจุดเด่นที่น่าสนใจของ TQR เป็นผู้ให้บริการนายหน้าประกันภัยต่ออย่างครบวงจรคณะผู้บริหารและก็ทีมงานมีประสบการณ์ในการทำงานประกันภัยและก็ประกันภัยต่อมามากกว่า ยี่สิบ ปีนะมีความสัมพันธ์กับคู่ค้าทั้งในและต่างประเทศเป็นอย่างดีมาโดยตลอดก็มีฐานะทางการเงินที่แข็งแกร่งนะคะไม่มีเงินกู้ใดๆการบริหารงานก็มีการเติบโตอย่างต่อเนื่องนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรายได้ของกำไรภายหลังจากการระดมทุนในครั้งนี้นะคะดิฉันเชื่อว่า TQR มีศักยภาพที่จะดำเนินธุรกิจเดินหน้าต่อไปได้มีปัจจัยต่างๆที่สนับสนุนให้หุ้นของ TQR นั้นเนี่ยมีการเติบโตต่อไปได้อย่างยั่งยืน
บริษัทหลักทรัพย์ธนชาตจำกัดมหาชนในฐานะแกนนำการจัดจำหน่ายแล้วก็รับประกันการจำหน่ายหุ้นสามัญเพิ่มทุนของ TQR หุ้นสามัญเพิ่มทุนที่จะเสนอขายในครั้งนี้ หกสิบ ล้านหุ้น ราคาเสนอขายจะอยู่ที่ ห้าบาทสิบสตางค์ต่อหุ้น เทียบเท่ากับ พี อี Forward เรามองกันที่ Forward ปีนี้อยู่ที่ประมาณ สิบสี่ เท่า ซึ่งก็ถือว่าเป็นระดับราคาที่มีความเหมาะสมกับปัจจัยพื้นฐานอันแข็งแกร่งของ TQR TQR เนี่ยมีจุดเด่นเรื่องผลประกอบการเกี่ยวกับความสามารถในการทำกำไรที่อยู่ในระดับที่สูง มีแนวโน้มการเติบโตของธุรกิจอัตราการเติบโตได้อย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสถานการณ์ที่สอดคล้องสอดรับกับ New Normal ในปัจจุบันก็จะเป็นผลที่อานิสงส์ให้กับ TQR ประกอบกับว่าตัวกระแสการตอบรับจากนักลงทุนไม่ว่าจะเป็นนักลงทุนสถาบันแล้วก็นักลงทุนรายย่อยนะคะจะทำให้เราเชื่อมั่นได้ว่าหุ้นของ TQR ก็จะเป็นหุ้นที่ได้รับการตอบรับที่ดีจากนักลงทุน หุ้น TQR นะคะจะเริ่มเสนอขายหรือเริ่มจองซื้อเนี่ยวันที่ เก้า ถึงวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ แล้วก็คาดว่าจะสามารถที่จะเข้าไป First Day Trade หรือว่าเข้าไปเริ่มซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ mai ในหมวดของ Finance ก็คือหมวดธุรกิจการเงินได้ในวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ตัวย่อหลักทรัพย์ที่ใช้ชื่อย่อว่า TQR
ผมมองเห็นโอกาสของธุรกิจนี้มาตลอดเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ทำอยู่บริษัทประกันภัยต่อความยากในการระดมทุนไปหาสตังค์ให้มีคนมาลงด้วยเนี่ยก็คือคนจะต้องเข้าใจธุรกิจเป็นเรื่องสำคัญกลุ่มตระกูลพันวิภาจริงๆแล้วถือว่าผมโชคดีมากก็คือลงทุนนะครับลงทุนอย่างเดียวเลยเพราะฉะนั้นในวันนั้นเราถือว่าเรามีกลุ่มทุนที่แข็งแรงนะครับเราเปิดมาหลังน้ำท่วมเราเปิดเราเพิ่มทุนไปอีกรอบหนึ่งนะครับตอนนั้นธุรกิจไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในตอนนั้นก่อนหน้านี้ไม่ได้มีอะไร support กันแต่ถ้าในอนาคตเราเชื่อว่าจากสายสัมพันธ์ที่ดีของคนในธุรกิจทำให้ธุรกิจประกันภัยของเราเนี่ยน่าจะมีแนวโน้มที่ดีขึ้นในภาพรวมนะปีนี้ผมมองว่าจริงๆแล้วธุรกิจประกันภัยเนี่ยเป็นธุรกิจที่โตตามเศรษฐกิจชัดเจนมาอยู่แล้วแต่คราวนี้เนี่ยมันจะมีสิ่งที่น่าสนใจมากก็คือเราจะเห็นว่าช่วงโควิดเปลี่ยนให้มีการประกันภัยรูปแบบใหม่ๆมีความต้องการของผู้บริโภคออกมาอย่างชัดเจนเชื่อว่าตลาดประกันภัยยังจะเติบโตโดยเฉพาะใน part ที่เป็นกรมธรรม์ประกันภัยรูปแบบใหม่ๆอย่างที่เราจะได้เห็นนะครับที่ผ่านมาปีที่แล้ว สี่พัน ล้านบาทภายในสองเดือนประมาณ เจ็ดถึงเจ็ด ล้านกรมธรรม์เป็นสิ่งที่ได้เห็นว่าคนให้ความสำคัญกับเรื่องประกันภัยจะได้เห็นแบบนี้ขึ้นมาเรื่อยๆปีที่แล้วมีเหตุการณ์สำคัญสำคัญที่มีเคลมที่สูงมากแล้วก็ถูกจ่ายโดยภาคประกันภัยท่านจะได้เห็นมากก็คือเรื่องของใครก็ตามที่เป็นประกันชีวิตประกันสุขภาพมาวันนี้มีผู้ติดเชื้อโควิดเกินหนึ่งร้อยล้านคนมีผู้เสียชีวิตเกินสองล้านอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ได้เห็นอยู่แล้วว่ามีความเสี่ยงขณะเดียวกันกรมธรรม์ประกันภัยรูปแบบใหม่ๆที่ปีที่แล้วโอลิมปิกสากลยกเลิกการแข่งขันโอลิมปิกมีค่าสินไหมทดแทน สองพัน ล้านยูโรอันนี้ก็จ่ายโดยภาคประกันภัยนั้นเราจะเห็นภัยลักษณะแบบนี้ขึ้นมาเราจะตอบได้ว่าเรามองว่าอะไรก็ตามที่เป็นภัยรูปแบบใหม่ๆน่าจะเป็นโอกาสที่ดีกับธุรกิจคู่แข่งโดยตรงของ TQR นะครับกราบเรียนเราเป็นนายหน้าประกันภัยตรงและต่อเพราะฉะนั้นคนที่ได้ license แบบเราที่ภายใต้การกำกับดูแลของสำนักงานคปภเนี่ยจะมีประมาณสักสามสิบบริษัทส่วนมากเป็นต่างประเทศคนที่เป็นในประเทศมีมีไม่เยอะเราเป็นบริษัทนายหน้าประกันภัยต่อคนแรกที่นำบริษัทเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ครับจริงๆแล้วเป็นสิ่งที่ผู้บริหารคาดหวังและอยากโตมันทั้งปีนะอยากโตตลอดครับต้องกราบเรียนว่าการเติบโตที่ผ่านมาของเราในช่วงปีห หกสาม นะครับต้องเรียนว่าธุรกิจนายหน้าประกันภัยนะครับเป็นคนกลางระหว่างบริษัทประกันภัยกับบริษัทประกันภัยต่อเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราทำตัวเองเป็นธุรกิจเชิงรุกหาช่องทางหาโอกาสและพัฒนาธุรกิจสิ่งที่ตัวเลขที่เติบโตก็คือจากความตั้งใจของทีมผู้บริหารนะครับเราได้ตั้งหน่วยงานที่เรียกว่า Alternative เมื่อประมาณสามปีที่แล้วเพื่อจะทำธุรกิจในเชิงรุกเชิงรุกหมายความว่าอย่างไรเชิงรุกหมายความว่าอะไรก็ตามที่เป็นช่องทางไม่ว่าจะเป็นช่องทางผลิตภัณฑ์ใหม่ๆนะครับที่พัฒนาร่วมกับบริษัทประกันภัยและหรือการหารูปแบบกรมธรรม์แบบใหม่จากต่างประเทศที่เข้ามาอยู่ในปัจจุบันเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ทาง TQR ครับและก็ทีมผู้บริหารซึ่งปัจจุบันปีที่แล้วจะได้เห็นว่าเรามีการขยายตัวของเบี้ยแล้วก็มีการขยายตัวของทีมงานนะครับเรามีผู้บริหารที่เป็นมืออาชีพชั้นนำจากบริษัทนายหน้าประกันภัยนะครับระดับโลกเข้ามาจอยกับเราหลายๆท่านด้วยกันอันนั้นก็เป็นที่ทำให้เห็นได้ว่าเป็นการกำหนดทิศทางทางธุรกิจที่ค่อนข้างชัดเจนแล้ววันนี้ก็ได้เห็นว่าตัวเลขที่ได้ทุ่มเทกันมาก็มีการเติบโตอย่างมีนัยสำคัญ
ธุรกิจนายหน้าประกันภัยต่อนะคะก็อาจจะคล้ายๆกับหลายๆธุรกิจนะคะคือการรับรู้รายได้และผลกำไรบางทีมันก็มีเป็น seasonal หมายความว่าไม่ได้หมายความว่าทุกๆไตรมาสเนี่ยมันจะมีกำไรได้ขนาดนี้ทุกไตรมาสไม่ใช่นะคะอย่าเข้าใจผิดของเราเนี่ยโดยปกติกำไรในไตรมาสที่มันสูงๆเนี่ยจะเป็นช่วง quarter สองกับ quarter สามอีกทั้งนะคะบริษัทเองเนี่ยเราก็เหมือนบริษัททุกๆบริษัทที่มันก็จะมีความเสี่ยงที่มันอยู่ในธุรกิจอยู่แล้วนะคะไม่ใช่ว่าบริษัทเรา foolproof ไม่มีความเสี่ยงใดๆเลยไม่ใช่นะคะเพราะว่าเราก็ต้องพึ่งพาการพิจารณาการตัดสินใจของคู่ค้าของเราก็คือบริษัทประกันภัยแล้วก็บริษัทรับประกันภัยต่อขึ้นอยู่กับนโยบายของเขาขึ้นอยู่กับหลายๆสิ่งเหมือนกัน
ธุรกิจเรานะครับเราเป็นธุรกิจ บี ทู บี นะครับลูกค้าของเราก็คือบริษัทประกันภัยชั้นนำทั้งหมดที่ประกอบธุรกิจใหญ่ก็ให้ความกรุณาครับเลือกใช้ TQR โดยการเนี่ยคู่ค้าซึ่งเราเรียกว่าบริษัทประกันภัยต่อปัจจุบันเนี่ยบริษัทประกันภัยต่อเนี่ยมีหลากหลายรูปแบบมากบริษัทประกันภัยต่อมีทั้งบริษัทประกันภัยต่อในประเทศไทยซึ่งระบุได้นะครับว่าไทยรีซึ่งจริงๆแล้วเป็นคู่ค้าอยู่กับเรามายาวนานมากตั้งแต่ตั้งบริษัทแล้วก็มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันขณะเดียวกันบริษัทประกันภัยต่อกรุณารับงานจากเราความเข้าใจของเราเนี่ยเรามีคู่ค้าที่เป็นระดับโลกนะครับซึ่งจะเป็นไม่ว่าจะเป็น Munich Re Swiss Re ซึ่งพวกนี้เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี แล้วล่าสุด Hanover ก็ เจ็ดสิบ กว่าปี SCOR SCOR นี่ถือหุ้นโดยรัฐบาลฝรั่งเศสของประเทศสหรัฐอเมริกาก็คือ Berkshire Hathaway ของ Warren Buffett เพราะฉะนั้นเนี่ยธุรกิจคนกลางนะครับของเราเนี่ยเป็นธุรกิจที่ทำธุรกิจคู่กับบริษัทประกันและบริษัทประกันภัยต่อ เพราะฉะนั้นทั้งสองเจ้าใหญ่ทั้งคู่ระดับคนที่เลือกใช้ธุรกิจพวกนี้ก็คือระดับ world class ที่เรามีสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมายาวนานมากบริษัทประกันภัยชั้นนำทั้งหมดชั้นนำทั้งหมดนะครับที่ใช้เรา
มาในวิดีโอของเรานะคะ แล้วก็อาคเนย์ประกันภัย คุณโชติพัฒน์ก็เช่นกันให้ให้เกียรติแล้วก็บริษัทกรุงเทพประกันภัย ดรอภิสิทธิ์นะก็จริงๆแล้วก็รวมถึงเมืองไทยประกันภัยด้วย วิริยะประกันภัยก็เป็นลูกค้าเราในผลิตภัณฑ์บางผลิตภัณฑ์ที่ต้องการการทำประกันภัย ก็น่าจะมีบริษัทขนาดกลาง ไม่ว่าจะเป็นสินมั่นคง สินทรัพย์ประกันภัย เอเชียประกันภัย จริงๆเรามีอีกหลายบริษัทตอนนี้ที่เป็นคู่ค้าเราปุ๊กอาจจะ list ไม่หมด ตอนนี้เรามีลูกค้าอยู่ประมาณน่าจะเกือบยี่สิบเจ้าที่อยู่ในประกันที่อยู่ในบ้านเราอะค่ะ
ก็มีคู่ค้าที่เป็นบริษัทประกันก็มีการปรับพอร์ตการรับประกันก็ทำให้เบี้ยตกลงมานิดนึงแต่ว่าไม่ได้มีผลกระทบมากกับเรื่องผลกำไรความเสี่ยง TQR ทุนที่แพงที่สุดนะในงบน่าจะเห็นว่าเราใช้คนธุรกิจเราเป็นธุรกิจมนุษย์นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยความเสี่ยงสำคัญของเราคือมนุษย์ความเสี่ยงอันดับแรกคือทำไงให้การทำงานของคนผิดพลาดน้อยที่สุดทั้งบริษัทเนี่ยมีผมอายุเยอะที่สุดนะฮะที่เหลือก็เป็นน้องๆประมาณสักสามสิบความเสี่ยงเรื่องการพึ่งพิงลูกค้ารายใดรายหนึ่งจนมากเกินไปก็เป็นอีกความเสี่ยงถ้าเราที่เราดูแลค่อนข้างที่จะสำคัญปัญหาดอกเบี้ยไม่ใช่เป็นบริษัทเราบริษัทเดียวนะที่ได้ตังค์ไปทำอะไรเพราะว่าตอนนี้กลายเป็นปัญหาวาระแห่งชาติไปเรียบร้อยแล้วเอาตังค์ไปทำอะไรนะฮะแล้วโดยเฉพาะเงินที่เอามาเป็นเงินคนอื่นด้วยที่ต้องบอกคือคณะกรรมการลงทุนของเราคัดแต่ big name มาแล้วว่าจะต้องหาที่มีความ conservative ครับแล้วก็จะไม่ทำให้ผู้ถือหุ้นเสียหายคงไม่ได้มีหวือหวามากเพราะธุรกิจประกันภัยก็คงลงทุนอะไรไม่ได้มากมายเพราะมีความเสี่ยง
TQR เนี่ยนะคะเป็นนายหน้าประกันภัยต่อเรามีอาชีพแตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับบริษัทประกันภัยบริษัทประกันภัยเนี่ยเขาก็อาจจะมีเรื่องของการลงทุนมีเรื่องของ ที เอฟ ไอ เอส อันใหม่มีเรื่องนู้นเรื่องนี้นะแต่ของเราเนี่ยเราเป็นนายหน้าเป็นตัว match maker ระหว่างบริษัทประกันภัยกับบริษัทรับประกันภัยต่อคราวนี้เนี่ยถ้าเกิดความเสี่ยงของเราจะมาจากไหนความเสี่ยงของเราก็คือเราเนี่ยจะได้รายได้ก็ต่อเมื่อบริษัทประกันภัยนั้นเนี่ยเขาทำสัญญาประกันภัยต่อไปยังบริษัทรับประกันภัยต่อคือถ้าเขาไม่ทำสัญญาสมมติว่าขายได้เยอะมากเลยแต่เขาเก็บไว้เองเขาไม่ผ่องมาคือเราก็ไม่สามารถจะมีรายได้ได้เพราะว่ารายได้ของเราเนี่ยมันมาจากการทำสัญญาประกันภัยต่อระหว่างบริษัทประกันภัยกับบริษัทผู้รับประกันภัยต่ออันนี้เนี่ยอันนี้ความเสี่ยงแรกคือในส่วนของตัวเรื่องของสัญญารายได้ของเราจะขึ้นจะลงนั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับสัญญาที่ผ่านเราเนี่ยเยอะแค่ไหนขึ้นอยู่กับเบี้ยประกันภัยต่อเนี่ยมันเยอะแค่ไหนถ้าในบางปีที่เบี้ยประกันภัยต่อที่ผ่านเราหรือว่าเบี้ยประกันภัยต่อในภาพรวมหรือว่าเบี้ยประกันภัยต่อที่ผ่านเราเนี่ยมันน้อยมันก็มีโอกาสที่ทำให้รายได้เราลดลงไปได้ด้วยเหตุของความความเข้าใจในธุรกิจนี้เนี่ยท่านผู้บริหารท่านก็เข้าใจอยู่แล้วว่าในโลกแห่งการประกันเนื่องจากพี่ๆสื่อมวลชนหลายๆท่านมาจากสายประกันโดยตรง มันก็จะมีลักษณะรูปแบบกรมธรรม์บางอันที่มันอาจจะเติบโตน้อย บางอันเนี่ยอาจจะเติบโตมาก ยิ่งความเสี่ยงภัยใหม่ๆ ยิ่งเติบโตมาก เติบโตสูง และมีโอกาสที่ทำกำไรได้เยอะ ดังนั้นเนี่ยท่านผู้บริหารจึงมีดำริว่าอย่ากระนั้นเลยเราเนี่ยเป็นนายหน้าประกันภัยต่อที่สร้าง ต้องเรียกได้ว่าเป็น value added broker สร้างคุณค่าให้กับบริษัทประกันภัย ไม่ว่าเป็นความเสี่ยงใหม่ๆที่เข้ามาอะไรเนี่ยเราก็จะสามารถไปช่วยให้บริษัทประกันภัยนั้นเนี่ยสามารถที่จะออกกรมธรรม์รูปแบบใหม่ๆได้ แต่คนออกแล้วคนคนออกคือเขานะ เราไม่ได้มีหน้าที่ออก แต่พอออกไปแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าทางบริษัทประกันภัยนั้นทำสัญญาประกันภัยต่อผ่านเรา เราก็จะมีรายได้เพิ่ม ดังนั้นเนี่ยเราก็ไม่ได้ว่านั่งอยู่เฉยๆแล้วก็รอว่าเออใครทำประกันภัยต่อแล้วจะให้เราไปขอขอไม่ใช่นะคะในโลกของการทำประกันภัยต่อ ลักษณะนี้เนี่ยเราเป็น business to business เราไม่สามารถนั่งเฉยๆแล้วไม่มี value added ให้คู่ค้าได้ อันนั้นไม่รอด แต่ว่ามีหลายคำถามที่ผ่านมาเนี่ยมีคนถามว่าโดยปกติเนี่ยตัวกลางนายหน้ามันจะต้องตายไปไม่ใช่หรอ เพราะว่าอย่างตอนนี้อย่างแบงก์เบิร์เราก็ไม่ค่อยได้ได้ไปแล้วใช่ไหมพี่ๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ๊ะตัวกลางนายหน้าเราจะตายไปไหมและอาชีพเราเนี่ยอาชีพของ TQR จะตายไปหรือเปล่าคำตอบก็คือว่าเราเชื่อมั่นว่าเราไม่ตายตราบใดที่เรายังสร้างคุณค่าให้กับคู่ค้าของเราได้อันนั้นคือหน้าที่หลักที่ท่านผู้บริหารจำเป็นที่จะต้องสร้างคุณค่าให้คู่ค้าของท่านอย่างต่อเนื่อง มันมีความเสี่ยงเพิ่มเติมในบางปีเนี่ยนโยบายมันขึ้นกับนโยบายของคู่ค้าเราเหมือนกัน ถ้าเกิดว่านโยบายของบริษัทประกันภัยเราเรียกว่า cedant ถ้าเกิดนโยบายของ cedant ในบางปีเขาต้องการจะ boost port มาก เราก็อาจจะได้กรมธรรม์ที่ภัยต่อมาก นโยบายของ reinsurer บางปีเขาไม่เอาเมืองไทยสมมุติ ซึ่งซึ่งยังไม่ค่อยได้พบอาจจะสมมุติว่าเขาเปลี่ยนพอร์ตเขาเจอโควิดหนักแล้วเขาเอออาจจะไม่เอาเมืองไทยอะไรลักษณะนี้เราก็อาจจะมีผลกระทบต่อธุรกิจเราได้ แต่อย่างไรก็ดีเนื่องจากว่าเราเนี่ยมีคู่ค้าหลากหลายเจ้า แล้วก็มีเอ่อ reinsurer ที่ดีลกับเราก็หลากหลายเจ้าอยู่ ดังนั้นเราก็พยายาม manage ความเสี่ยงอันนี้พูดแทนคุณชนะพันธ์เลยก็คือพยายาม manage ความเสี่ยงอย่างดีที่สุดให้มันผ่านไปได้
ธุรกิจประกันภัยก็เป็นธุรกิจที่เติบโตพร้อมเศรษฐกิจนะครับปีไหนรถขายดีก็ว่ากันไปขณะเดียวกันเนี่ยสิ่งที่เรามองเห็นว่าการแข่งขันปีที่แล้วเนี่ยมีค่ามีการจ่ายเคลมค่าสินไหมทดแทนในภัยรูปแบบใหม่ๆเต็มไปหมดเพราะฉะนั้นสิ่งนี้เนี่ยทำให้เราเชื่อเราเชื่อนะครับว่าภัยรูปแบบใหม่ๆนะครับก็จะเข้ามาผู้บริโภคซึ่งเป็นรุ่นใหม่ๆที่มีความต้องการแล้วก็มีมองเห็นความเสี่ยงตรงนี้เรามองว่ามันเป็นโอกาสที่เราจะทำกำไรตรงนั้นได้ดีงานบางอันกรมธรรม์บางกรมธรรม์ที่พัฒนาร่วมกับบริษัทประกันภัยเป็นอะไรที่ยากนะครับเป็นอะไรที่ซับซ้อนซึ่งจะเห็นความเสี่ยงรูปแบบใหม่จะเป็นกรมธรรม์ไซเบอร์ต้องใช้ความเข้าใจในธุรกิจปัจจุบันก็จะเป็นกรมธรรม์รูปแบบใหม่เช่นความรับผิดต่อบุคคลภายนอกใครก็ตามที่จะต้องมีใบอนุญาตหมอพยาบาลสถาปนิกนักบัญชี ทั้งหมดเทรนด์พวกนี้ครับจะเป็นเทรนด์ที่เติบโตในอนาคตเป็นเทรนด์ที่ทางเรามองนะครับว่าจะเป็นสิ่งที่จะต้องจับ opportunities นี้ไว้เพราะฉะนั้นถามว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่เรานึกเสมอว่าเราต้องสร้าง value added อย่างไรการที่ดีลกับบริษัทประกันซึ่งใหญ่อยู่แล้วแล้วก็พบบริษัทประกันบริษัทประกันภัยต่อซึ่งก็ใหญ่การเป็นคนกลางที่จะต้องให้ทั้งสองฝ่ายพัฒนาธุรกิจไปร่วมกันอันนั้นเนี่ยความชำนาญความเร็ว value added เป็นสิ่งที่สำคัญคนอาจจะมองว่าคนกลางในอนาคตคนจะมองว่าคนกลางมีไว้ซื้อของถูกนะขณะเดียวกันเนี่ยสำหรับผมผมมองว่าคนกลางเนี่ยจะต้องซื้อหาของที่มีคุณค่าที่มากที่สุดให้กับคู่ค้าเพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่ เราคิดว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นและเรากำลังทำอยู่เราเป็นบริษัทนายหน้าประกันภัยต่อเจ้าแรกๆเจ้าเดียวที่มีสำนักวิจัยคนก็ถามว่าจะมีไว้ทำไมนะจริงแล้วสำนักวิจัยเนี่ยผมว่าธุรกิจทุกธุรกิจในอนาคตเนี่ยการวิจัยเป็นเรื่องสำคัญสำนักวิจัยผมก็นั่งดูทั้งวันเป็นเติบโตที่ผ่านมาโลกมันเปลี่ยนเกมครั้งนี้โควิดผ่านมามันจะมีอะไรที่มันจะเปลี่ยนไปกับธุรกิจบ้างเทรนด์พวกนี้ถ้าเราจับทันมันได้เปรียบถ้าเกิดเราจับไม่ทันมันก็ผ่านเป็นงานหนักมากสำหรับวิจัยที่วันนี้ก็จะมีการบ้านเต็มไปหมดที่จะต้องทำยังไงให้ให้ธุรกิจประกันภัยซึ่งวันนี้ค่อนข้างเติบโตที่แล้วโควิดก็มีไม่กี่ธุรกิจที่ปรับตัวได้ดีประกันภัยก็เป็นหนึ่งในนั้นเรามีความเชื่อมั่นว่าอยากโตไหมอยากโตตลอดที่เราทุ่มทุนมากก็คือสำนักวิจัยและก็หน่วยงานที่เราเรียกว่า alternative ทีนี้ก็จะเป็นทีมที่ข้างในเราเรียกว่าทำของยากอะไรที่ปกติก็ลุยกันไปแต่ตัวนี้ก็จะต้องทำงานคู่กับคู่ค้าทั้งบริษัทประกันภัยและบริษัทประกันภัยต่อค่อนข้างเยอะ
ต้นทุนหลักๆของเราเลยคือเป็นเรื่องของคนของพนักงานของผู้บริหารซะส่วนใหญ่นอกเหนือจากนั้นก็ก็แทบจะไม่มี cost ในส่วนอื่นเลยค่าเช่าออฟฟิศอะไรประมาณนั้นค่าเสื่อมตามปกติอะค่ะคือ cost หลักๆของเราคือคือพนักงานซึ่งขณะนี้เนี่ยตั้งแต่เราตั้งมาตั้งบริษัทมาตั้งแต่ที่เคยเจอพี่ๆเมื่อแปดปีที่แล้วตอนนั้นเริ่มจากสามคนจนวันนี้แปดปีเนี่ยเรามีพนักงานอยู่สี่สิบคนแล้วเราก็เชื่อว่าปีที่แล้วเราเรามีทีมระดับ Chief ระดับ C เนี่ยเข้ามาจอยเราหลายท่านเราก็เชื่อว่าขณะนี้สี่สิบคนที่เรามีเราพร้อมอย่างน้อยประมาณ สองถึงสาม ปี
New Normal เนี่ยพิสูจน์อะไรสำหรับพวกเรานะครับก็คือ New Normal ก็จะก่อให้เกิด New Risk จะก่อให้เกิด New Business New Business ก็จะก่อให้เกิด New Opportunity สำหรับ TQR เรามองว่าความเสี่ยงคือโอกาสสำหรับพวกเรา
Top ไฟว์ ก็เป็นลูกค้าของทางนี้หมดเลย ต้องเรียนว่าหุ้น หกสิบ ล้านหุ้นจริงๆก็ไม่เยอะเลย เพราะว่าธุรกิจของ TQR เองเนี่ยเป็นธุรกิจบริการเขาเข้าจดทะเบียนในตลาดทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ นะคะ หกสิบ ล้านหุ้นเนี่ยปกติ เอ็ม เอ ไอ ก็จะจะไม่ค่อยมีสถาบันเท่าไหร่ แต่เคสนี้เป็นเคสที่เรียนเลยว่าสถาบันนักลงทุนสถาบันเนี่ยให้ความสนใจมาก โดยเฉพาะพันธมิตรกับทางบริษัท TQR เพราะฉะนั้นการสัดส่วนการจัดสรรหุ้นก็จะมีการจัดสรรหุ้นให้กับสถาบันประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็รายย่อยก็จะมีอีก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สรุปสั้นๆนิดเดียวว่าความเสี่ยงต่างๆที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดนะสิ่งที่พิสูจน์ผลประกอบการของ TQR ก็คือการเติบโต Market Share ของ TQR นะคะในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมาจากเดิมเนี่ย สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมาเป็นประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ในปี หกสอง นี่ยังยังไปไม่ถึงปี หกสาม ที่มีเรื่องโควิดที่เราได้รับอานิสงส์จาก New Normal นะคะ ก็จะเห็นว่าความเสี่ยงก็มีอยู่ทั่วไป ประกันก็เติบโตของเขาไป แต่มันก็จะมีบาง sector ที่ทางผู้บริหารเองเนี่ยเข้าไปแล้วจับได้จับถึงพวก alternative ต่างๆนะคะ ก็สามารถทำให้ TQR สามารถแย่งส่วนแบ่งการตลาดได้สูงขึ้นจาก สี่จุดแปด ขึ้นมาเป็นประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของปี หกสอง ค่ะ TQR เนี่ยน่าสนใจลงทุนตรงไหน ขอสามมุมเรื่องแรกเลย ก็คือความที่เขาเป็น debt free company คือเป็นบริษัทที่ไม่มีหนี้ เขาไม่ต้องใช้เงินอะไรเยอะ เขาไม่มีหนี้สินเลย วันนี้ภาษาหนี้สินเราก็จะเรียกว่า debt free company เรื่องที่สองก็คือผลประกอบการที่น่าสนใจนะคะ net profit margin หรือว่าอัตราความสามารถในการทำกำไรเนี่ยสูงถึง สามสิบสามถึงสี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ในช่วง สาม ปีที่ผ่านมานะคะแล้วเรื่องที่สามก็คือความสามารถในการเติบโตอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะการสอดรับกับธุรกิจ New Normal ต่างๆ ความเสี่ยงที่เกิดขึ้นใน New Normal เป็นโอกาสทางธุรกิจของ TQR ค่ะนะคะแล้วก็ Top ไฟว์ที่เป็นคู่ค้าในระดับโลก
มืออาชีพด้านการจัดหาสัญญาประกันภัยต่อ
ก็เป็นคู่ค้ากับทางนี้หมดเลย
ที่ได้รับรางวัลนายหน้าประกันภัยนิติบุคคลคุณภาพดีเด่น
ทีคิวอาร์ ประกอบธุรกิจนายหน้าประกันภัยต่อนะครับโดยเราให้บริการจัดหาสัญญาประกันภัยต่ออย่างครบวงจร
จากสำนักงานคณะกรรมการกำกับ และส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย หรือคปภ.ติดต่อกันถึง สาม ปี ทั้งยังมีผลประกอบการที่เติบโตสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง TQR มีวัฒนธรรมองค์กรที่มุ่งมั่นในความสำเร็จร่วมกัน เราพร้อมจะพัฒนาและเติบโตเคียงข้างไปกับลูกค้า เพราะเราเชื่อว่าความสำเร็จของคุณคือธุรกิจของเรา บริษัท TQR จำกัดมหาชน